กราบเจ้าสบายดีกราบเจ้าสวัสดี วันนี้นะจ๊ะพี่น้อง มามากินตำหมี่กุ้งสดวันนี้ ตำหมี่นะเนี่ย คำว่ากุ้งนี่พูดแรงไม่ได้นะพี่ชม ต้องพูดว่า
กินแบบให้โลกจำหน่อยดิ
<laughs> อันนี้แหละโลกเริ่มจะจำมึงแล้วแหละ
ชวนกินแบบให้โลกจำหน่อยดิชวน กินทีเดียวหมดหมดชามดิ สวัสดีครับทุกคน
เปรี้ยวอ่ะ
ส้มตำ สดๆยั่วๆนะทุกคนนะตอนบ่ายๆอย่างเงี้ย
กุ้งสด
ส้มตำกุ้งสดทุกคน
คนหนึ่งไลฟ์สดคนหนึ่งถ่ายคลิป
ยั่วจ้ะยั่ว
อืม
ถ้าบีเอสเย็นๆในเรื่องเลยนะเพื่อน มีโค้กเย็นๆในเรื่องนะ
เผ็ดๆอันนี้เนาะ
อืม
ไม่อยากเลย อืม
มาทุกคนมา กินมะเขือเยอะๆหน้าจะได้ใส อืม ยั่วๆจ้า
กุ้งสดๆเลยจ้า
นี่คือยูทูบเบอร์ ปิดนะเสียงมันเข้ามานะ
กูก็ว่านั่นแหละ
วันนี้เรามาถ่ายยูทูบเบอร์กันนะครับวันนี้ทุกคนติดตามได้ช่อง YouTube สวน ชาแนล นะครับ เจออะไรใหม่ๆนะครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ตัดหัวบัวลพาให้ด้วยนะครับ
สวน ชาแนล ได้เหรอ
อ่า เป็นแรง เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับสวน ชาแนล ผู้ติดตั้ง YouTube ใหม่ก่อตั้งนะฮะ
อืม
จะได้มีแรงผลักดันกับเข้าไปสู่โลกภายหน้า อืม
อืม แซ่บๆทุกคน
อืมจะเอ็ดมือเอ้ย เอ็ดเอ็ดร้อนเอ็ดเย็นเย็นมันหวานหรือยั่ว
อ่ะ อืม อืม
มาทุกคนมาทุกคน ทำเองกินเองทุกคน ถ่ายอยู่บ้านเขากินตำหมี่เนาะ
อืม
ไม่รู้ว่าเรื่องตำหมี่กูเปิดแล้วกลับบ้านกูเปิดร้านตำหมี่ก่อนมึงเปิดร้านขายข้าวมันไก่นะเพื่อนกูเปิดร้านตำหมี่ติดกันเลย
ได้ อืม
ว่ากูเปิดร้านกะหรี่ดีกว่าได้เรื่องกว่าเลย
สุดยอดเพื่อน
ก็น่าจะขายกว่าขายดีกว่า
อืม แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
ส้มตำยั่วๆจ้า ฝากติดตามช่องสวน
อืม
ชาแนล ด้วยนะครับ นี่ทำยูทูบเบอร์มาได้สองเดือนโทรศัพท์เครื่องแรกหมื่นกว่าบาทครับผม เงินจาก YouTube ทั้งนั้นนะครับขาตั้งกล้องก็ประมาณ ของแท้นะตัวนี้สี่พันนะตัวนี้
อืม
เอาเงินมาซื้อซื้อเอสนะ
น้ำตาจะออก
แช่ป่ะลูกพี่
เอ๊ะเอ๊ะไหนๆคนหนึ่ง
เพชรผักเพชรแหน่เลย
กูขาดทุนนะเนี่ยเพื่อนกูซื้อให้เผื่อมึง แบบแซ่บต่อพี่น้อง
ไปแล้วกู
มา คือแบบนี้หายสั่งเลย เผ็ด
อืม
Thank you
ไอ้แก้วของกู
มีตักมาเพิ่มมั้งนะ
อืม
ถึงเผ็ดถึงแซ่บพี่น้องเอ้ย เอ็ดเอ้ย ไม่เผ็ด เผ็ดอันห้อนต้องเขาด้วยเอส ส่งเอสให้กินหน่อยเด้อเอสเอ้ยเอสให้เอสได้เบิ่งก็ดีขาดบ่ได้ได้เอสนี่ให้น้ำกินเผ็ดอันห้อน
อืม โฆษณาเอสไป
เด้อเอสเด้อ เผ็ดอันห้อนต้องขาดเอสไม่ได้ครับงานนี้อร่อยมากครับกินคู่กันนี่เข้ากันได้เลยครับ กินมือไหนก็ขาดไม่ได้เอส อืม คนละสองพี่
ไปจัดไปจัดไป กูแน่นแล้วกูแน่นแล้ว เผ็ดขักเลย
ครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ส่วน ชาแนล แล้วก็วันนี้ตำหมี่ อันนี้นะครับบ๊ายบายกับสบายดีแล้วก็สวัสดีไปไปเอ้ยตำมาม่า
มามามา
<laughs> โอเคบ๊ายบายตำมาม่ากุ้งสดจ้ะ